สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูยุพาพรในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เราก็ได้เรียนในหัวข้อโครงสร้างของโลกนะคะคาบที่แล้วเราก็ได้แบ่งไปแล้วนะคะว่าส่วนประกอบโครงสร้างของโลกเนี่ยแต่ละส่วนนะคะที่แบ่งเนี่ยมีส่วนไหนบ้าง แล้วก็แต่ละส่วนอยู่บริเวณใด วันนี้เราจะมาดูอีกหัวหนึ่งหัวข้อนะคะ ที่สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วก็คือในเรื่องของการแบ่งตามลักษณะของมวลสารนะคะ การแบ่งในลักษณะโครงสร้างของโลกนี้มันก็จะมีหลายรูปแบบในการแบ่ง แต่ถ้าเราแบ่งโดยการใช้มวลสารเป็นเกณฑ์ เรามาดูกันว่าลักษณะในการแบ่งแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ
ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือในหัวข้อโครงสร้างของโลกค่ะ ซึ่งโครงสร้างของโลกนะคะก็เป็นเนื้อหาที่ความที่มีความสำคัญนะคะต่อโครงสร้างของโลกของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงในหัวข้อโครงสร้างของโลกเนี่ยนักเรียนก็จะต้องนึกถึงส่วนประกอบต่างๆนะคะของโลกเนาะไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบที่เป็นเนื้อโลกใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคุณครูพูดถึงส่วนที่เป็นองค์ประกอบของโลกนะคะ โครงสร้างโลกคุณครูเขียนนิดนึงนะคะโครงสร้าง นะคะโครงสร้างของโลกเนี่ยถ้าเราแบ่งนะคะ ให้เป็นลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สามแบบใช่ไหมคะก็คือสามลักษณะเนาะที่เรารู้จักกันอันดับแรกเลยนะคะหนึ่งก็จะเป็นในส่วนที่เป็นเนื้อโลกใช่ไหมคะ เนื้อโลกนะคะสองก็คือส่วนที่เป็น แก่นโลกนะคะ แก่นโลกและส่วนที่สามนะคะก็คือส่วนที่เป็นเปลือกโลกเนาะ อ่าส่วนที่เป็นเปลือกโลกนะคะซึ่งสามส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนที่เรียกว่าโครงสร้างของโลกนะคะแต่สิ่งที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือเราจะมาดูว่าการแบ่งโครงสร้างของโลกเนี่ยแต่ละลักษณะเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคราวนี้ การแบ่งลักษณะโครงสร้างของโลกเนี่ย ถ้าเราแบ่งตามลักษณะนะคะมันจะออกเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือแบ่งตามลักษณะทางกายภาพกับแบ่งตามลักษณะของเคมีนะคะ นักธรณีวิทยาเนี่ยได้ทำการแบ่งโครงสร้างภายในของโลกเนี่ยออกเป็นด้วยกันทั้งหมดนะคะห้าส่วนเนาะ ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยนะคะออกเป็นห้าส่วนเนาะ โดยให้พิจารณาจากสองส่วนดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือพิจารณาจากความเร็ว อันที่สองนะคะ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือพิจารณาโดยการใช้คลื่นนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สัญลักษณ์อยู่สองตัวก็คือตัว P นะคะ แล้วก็ S เพราะฉะนั้นการแบ่งโครงสร้างตามลักษณะของกายภาพเนี่ย เราจะแบ่งโดยการใช้โครงสร้างที่เป็นส่วนภายในนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งค่อนข้างที่จะละเอียดเนาะจากโครงสร้างทั่วไปนะคะ จากสามส่วน เพราะฉะนั้นนักธรณีวิทยาเนี่ยก็เลยได้แบ่งโครงสร้างของโลกเนี่ยจากระบบนะคะภายในออกเป็นห้าส่วน ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันเลย ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของธรณีภาคนะคะอ่ะอันที่สองฐานธรณีนะคะ อันที่สามเมโซสเฟียร์นะคะ อันที่สี่นะคะ แก่นชั้นโลกนอก และก็อันสุดท้ายนะคะ แก่นโลกชั้นใน ซึ่งองค์ประกอบหลักๆห้าส่วนนี้แหละ จะเป็นโครงสร้างลักษณะของกายภาพภายใน เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีหลักนะคะ มีหลักการหรือการทำงานอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพนะคะแสดงลักษณะโครงสร้างของโลกตามลักษณะของกายภาพนะคะ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะอันดับแรกเลยค่ะ เรามาดูที่อันที่หนึ่งเลย ถ้าเราจะทำการแบ่งลักษณะของโลกนะคะ แบบกายภาพโดยแบ่งนะคะธรณีภาคเนี่ยเราสามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะธรณีภาคเนี่ยประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะ นักเรียนจะต้องรู้ว่าองค์ประกอบหลักๆเลยของเขาก็จะต้องประกอบไปด้วยเปลือกโลกทวีปนะคะ แล้วก็เปลือกโลกมหาสมุทร ซึ่งสองตัวนี้ล่ะค่ะ ทวีปตัวนี้ก็จะเป็นพื้นดินนะคะ มหาสมุทรก็จะเป็นพื้นน้ำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าธรณีภาคนะคะ โลกอ๋ออันนี้สลับกันนะคะ อันนี้ต้องเป็นดินนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นน้ำนะคะ หรือมหาสมุทรที่เราเรียกกัน คราวนี้ ส่วนนะคะสองตัวนี้ล่ะค่ะ เราสามารถที่จะใช้สัญลักษณ์คลื่นนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าเราจะใช้สัญลักษณ์ด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะคะ ก็คือคลื่น P และคลื่น S นะคะ ทำหน้าที่อะไรนะคะสองตัวนี้ล่ะค่ะ เขาจะเคลื่อนที่ช้าลงจนถึงแนวแบ่งเขตนะคะโมโฮวินะคะ ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณลึกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ ซึ่งหมายความว่าระหว่างความลึกของธรณีภาคเนี่ย ในส่วนที่เป็นเปลือกโลกทวีปแล้วก็มหาสมุทรนะคะ ก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร ส่วนอันที่สองอ่ะเรามาดูกันเลย อันที่สองนะคะเป็นองค์ประกอบถัดมา เราเรียกว่าฐานธรณีภาค ส่วนนี้นะคะจะอยู่ใต้แนวแบ่งเขตนะคะของโมโฮโรนะคะวิซินะคะลงไปจนถึงระดับ เจ็ดร้อย กิโลเมตร ซึ่งบริเวณนี้จะมีการเคลื่อนไหวแล้วก็การสั่นสะเทือนนะคะ มีอัตราในการเพิ่มเร็วขึ้นเนี่ยซึ่งระดับของเขานะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ระดับนะคะ ซึ่งระดับแรกเนี่ยเราเรียกว่าเขตที่เคลื่อนไหว เขตที่เคลื่อนไหวนะคะ สะเทือนที่มีความเร็วต่ำ และอันที่สองนะคะนะคะจะเป็นเขตที่มีการเปลี่ยนแปลง สองตัวนี้ระดับความลึกก็จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นเขตนะคะที่เคลื่อนไหวสะเทือนมีความเร็วต่ำ ระดับความลึกก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นะคะ ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรเนาะ ซึ่งลักษณะของอัตรานะคะของการเพิ่มความเร็วเนี่ยก็จะมีอัตราที่ไม่คงที่นะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่คงที่ เนื่องจากว่าบริเวณนี้ค่ะ จะมีลักษณะของเนื้อนะคะ เนื้อของฐานธรณีภาคเนี่ย ลักษณะของเขาอะค่ะ จะมีลักษณะเป็นของแข็งนะคะ แล้วก็ลักษณะเนื้ออ่อนด้วย อุณหภูมิก็จะสูงมากนะคะ ก็เลยทำให้มีแร่บางชนิดเนี่ยเกิดการหลอมตัว จนกลายเป็นหินหนืดเกิดขึ้นในปรากฏการณ์ของฐานธรณีภาคนะคะ ทำให้เราได้พบเห็นปรากฏการณ์หินหนืดก็จะเกิดขึ้นในชั้นฐานธรณีภาค ส่วนเขตที่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะคะจะอยู่บริเวณเนื้อโลกค่ะ อาจจะบอก อ่า อยู่บริเวณเนื้อโลกตอนบน ระดับความลึกก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย นะคะ ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะ อัตราก็จะไม่สม่ำเสมอนะคะ เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงตามโครงสร้างของแร่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงเนาะ อีกอย่างหนึ่ง อ่ะ ต่อมาตัวที่สามนะคะ อ่า ลักษณะยังอยู่ในกายภาคนะคะ ตัวที่สามดูจากอะไรนะคะ เมโซสเฟียร์นะคะ อันนี้ลักษณะโครงสร้างทางกายภาพอยู่ส่วนไหน อยู่บริเวณเนื้อโลกค่ะลูก อ่า อยู่บริเวณเนื้อโลกนะคะ ชั้นล่าง ความลึกของเขาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย นะคะ ถึง สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร เป็นบริเวณที่มีการเคลื่อนไหว อ่า และมีความเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอ แล้วก็พื้นผิวของเมโซเฟียเนี่ยลักษณะของเขานะคะจะเป็นของแข็งนะคะ ลักษณะจะเป็นของแข็งเนาะ อ่ะ ต่อมาแก่นโลกชั้นนอกนะคะ ลักษณะของแก่นโลกชั้นนอกเนี้ยค่ะ อ่า เป็นลักษณะนะคะกายภาพลำดับที่สี่เนาะ ระดับความลึกนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ถึง ห้าร้อย นะ อ่า ขอโทษค่ะ ถึง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะมีความเร็วเนี่ยเกิดการลดลงอย่างฉับพลันเกิดขึ้นนะคะ อ่า ในขณะที่ S เนี่ยไม่ปรากฏทั้งนี้เนื่องจากว่า อ่า ลักษณะของพื้นที่ที่เป็นแก่นโลกชั้นนอกจะเป็นเหล็กนะคะที่มีการหลอมละลายเกิดขึ้นด้วยในชั้นนี้นะคะ อ่า ต่อมาลำดับที่ห้านะคะ แก่นโลกชั้นใน อ่า แก่นโลกชั้นใน อันนี้จะอยู่ในสุดเลยนะคะ ความลึกก็จะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ จนถึง หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร อ่า จะเป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือมีจุดศูนย์กลางของโลกเนี่ย อ่า คลื่น P นะคะ อ่า ทวีปเนี่ยความเร็วนะคะ ก็จะอยู่ที่แรงกดดันภายใน ทำให้มีการเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของแข็งได้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า ลักษณะการ แบ่งนะคะ อ่า โครงสร้างของโลกทางกายภาพก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ส่วนนะคะ แล้วเดี๋ยวคาบถัดไปเราจะมาดูว่าวิธีการแบ่งนะคะ ลักษณะโครงสร้างของโลกเนี่ยแบบเคมีเขาใช้ลักษณะใดในการแบ่งบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามในคาบถัดไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ อันดับแรกลักษณะกายภาพสามารถแบ่งได้นะคะ หนึ่งก็คือธรณีภาคนะคะ สองนะคะ การแบ่งโดยการใช้ฐานธรณีนะคะ ภาค และ สาม แบ่งโดยการใช้เมโซเฟียนะคะ สี่นะคะ แบ่งแบบแก่นชั้นโลกนะคะ นอก และ ห้า ค่ะ แก่นโลกชั้นในนะคะ ก็จะมีลักษณะ ห้า ประเภทนะคะ ห้า ส่วนด้วยกัน สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ คาบหน้าเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันอีก